รวยไวเมื่อใช้เวิลด์แพลนท์เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กัน ของดีจึงมาบอกท่าน มีสารอาหารคุณภาพมากมาย เวิลด์แพลนท์ของดีแน่นอน มีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนไคโตซานโอลิโกแซคคาไรด์และที่สำคัญครับสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรวันนี้เรามาอยู่ที่หมู่ 4 ครับบ้านวังป่าตำบลเขาแก้วอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับเขาปลูกทุเรียนนะครับเกือบ200 ต้นพันหมอนทองที่สำคัญอายุของทุเรียนนั้นครับ 3-5 ปีคละเคล้ากันไปและที่สำคัญกว่านั้นอีกครับเขารู้จักกับคู่หูมหัศจรรย์นะครับตั้งแต่ปี 2565 แล้วเธอก็ใช้มาในการแก้ปัญหานะครับไม่ว่าจะเป็นใบเหลืองนะครับใบร่วงตลอดจนต้นไม่โตนะครับแต่ก็ไม่ตายที่สำคัญครับทำให้เธอขัดใจมาโดยตลอดพอต้นทุเรียนอายุ 2 ปีเธอก็นำคู่หูมาใช้เธอบอกว่าตอบโจทย์ดีนักแลและที่สำคัญอีกครับเธอมารู้จักกับนวัตกรรมใหม่ของสามเกลอเวอร์แพนเธอบอกว่าขนาดเนี้ยทุเรียนของเธอออกดอกเป็นอย่างดีเป็นอย่างไรนั้นมารู้จักกับเจ้าของสวนครับสวัสดีครับนี่ครับ
สวัสดีค่ะ
มีชื่อมีเสียงอย่างไรช่วยแนะนำนิดนึงเถอะครับ
ชื่อสุภาพรถือความตรงค่ะหรือน้องหนูค่ะ
ครับผม อ๋อผมขออนุญาตเรียกว่าน้องหนูนะครับตามนั้นเลยน้องหนูครับตอนที่เราปลูกสวนทุเรียนแห่งนี้
ค่ะ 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 อืม
ตอนนั้นเรามีความเชี่ยวชาญชำนาญอย่างไรเพราะถือว่าเป็นสวนใหม่เหมือนกันถูกไหมครับ
ใช่สวนใหม่แล้วใหม่สำหรับหนูมากเลยสำหรับทุเรียน เพราะปกติหนูจะทำลำไยค่ะอาจารย์
อ๋อ
ที่พอมาปลูกพอพ่อเขาให้ที่ตรงนี้หนูก็มาปลูก แล้วก็เราก็ใส่ปุ๋ยไปโดยแบบเรื่อยเปื่อย คือมันอาจจะเป็นในเรื่องของเค็มหรืออะไรสักอย่าง คือใบเหลืองไม่แตกแล้วก็ไม่โตไม่ตายอย่างที่อาจารย์ว่านะคะ แล้วพอมาเจอคู่หูมหัศจรรย์ พอมาใช้ครั้งสองครั้งสามครั้ง เอ๊ะ มันเปลี่ยนค่ะอาจารย์
อืม
ใบมันเขียวเข้มขึ้นมันแตกต่อเนื่องอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ง่ายค่ะ
ครับ
หนูคือแค่ใช้แค่ยาฆ่าหนอนฆ่าเพลี้ย รักษาใบไม่ให้มันเสียหายแค่นั้น มันก็แตกเขียวดีใบใหญ่
อืม
เขียวเข้มก็ถูกใจค่ะอาจารย์
ครับ
ง่ายค่ะค่ะ
และตอนนั้นน่ะตอนที่เราเริ่มใช้น่ะตอนนั้นทุเรียนประมาณอายุ2 ปีใช่ไหมครับ
2 ปีค่ะอาจารย์
ใช้แล้วมันเกิดดีมาเนี่ย
มันก็แตกเรื่อยๆมาเลย
ครับแล้วมันให้ผลผลิตเราเป็นยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือรู้สึกเลยว่ามันโตเร็วค่ะอาจารย์ด้วยความที่พอมันแตกใบต่อเนื่องยอดไหลแตกดีเราก็แค่รักษาเพลี้ยหนอนไม่ให้มันกัดกินใบใช่ไหมคะ
ครับ
ทีนี้มันโตเร็วเนี่ยพอเข้าปีที่3ที่4ที่5เนี่ยมันก็เริ่มแบบพอที่จะออกดอกได้
ให้ เหรอฮะ
ค่ะเริ่มออกดอกได้
ตอนนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเริ่มมีบางต้นที่มันออกแล้วเพราะมันสมบูรณ์อาจารย์
เริ่มจะออกดอก
ใช่ค่ะ
และเรานำเอาสูตรใหม่เนี่ย
สูตรใหม่มาใช้
ตอนไหนครับ
เมื่อประมาณ2เดือนนี้เองค่ะอาจารย์
อ๋อ2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะประมาณ2 เดือน
ก็หมายว่าเราใช้ประมาณสักประมาณตั้งแต่เดือนพฤศจิกา
ใช่ค่ะ
ธันวาแล้วก็นี่ประมาณกลางๆมกรา
ค่ะ
ก็ใช้มา
ค่ะ
อายุทุเรียนเรา5 ปี
ค่ะ
มันเคยออกผลผลิตมาหรือยัง
ยังไม่เคยเลยค่ะอาจารย์
อ๋อนี่ครั้งแรกเลย
อันนี้ครั้งแรกเลยค่ะ
ที่มันเริ่มมา
ใช่
เห็นอะไรชัดเจนในการที่มาใช้ในช่วงที่มันกำลังจะให้ดอกให้ตาดอกกับเรา
พอ ค่ะตอนที่มาใช้เนี่ยมันก็มีความรู้สึกว่าใบมันใหญ่ก่อนอาหารมันดีค่ะอาจารย์ใบเขียวเข้มในความรู้สึกใบมันใหญ่ขึ้นใบมันพอฉีดไปเนี่ยคือวันรุ่งขึ้นอ่ะมันเห็นแล้วเพราะหนูจะชอบดูอยู่กับต้นไม้ว่าเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอาการมันเป็นไงหนูจะคอยดูตลอดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์หนูมีความรู้สึกพอมาเจอสูตรใหม่ปุ๊บเราฉีดไปเนี่ยมา2เดือนมันช่วงระหว่างการทำดอกพอดีหนูก็เลยอ๋อมันก็โอเคนะอาจารย์มันออกดอกนะ3ปีมันก็เริ่มบางต้น3ปีเองค่ะอาจารย์
ครับ อ๋อ3 ปีก็ออกด้วย
ค่ะ ใช่3ปีมันก็เริ่มออกแล้วต้นไหนถ้า5ปีออกเต็มต้นเลยค่ะเพราะว่าก่อนนั้นน่ะทำไมทุเรียนหนูถึงมี3ปี4ปีเพราะหนูคือซ่อมมาตลอดเลย <laughs> เข้ามาทีเข้ามาสวนนี้ต้องติดต้นกล้ามาซ่อมด้วย5ต้น10ต้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ณเวลานี้คือมันเริ่มไล่เสมอกันละตั้งแต่มาเจอคู่หูมหัศจรรย์
อ๋อ สูตรใหม่
สูตรใหม่ด้วยค่ะมันก็เริ่มไล่
ครับ ที่เรียกกันว่าทั้งเวอร์แพนอะมิโนถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทั้งไคโตซานออลิโกแซคคาไรด์
ค่ะ ใช่ค่ะ
มันใช้ง่ายยังไงครับ
ใช้ง่ายอาจารย์คือไม่ต้องไปซื้อฮอร์โมนตัวอื่นหรือปุ๋ยเกล็ดหรืออะไรต่างๆตัวอื่นผสมเลยคือคู่หูคู่เดียวเนี่ยคู่นี้คือจบจะเพิ่มไปก็แค่ฆ่าแมลงฆ่าเพลี้ย
ครับ ครับ
ตอนที่มันแตกยอดอ่อนๆแค่นั้นมันง่ายอาจารย์ไม่ต้องไปอะไรเลย
หมาย ผสมเข้าไปใน
ใช่ในน้ำถังพันลิตรพร้อมกันเลยค่ะ
พร้อมกันเลย อ๋อ
แล้วก็ฆ่าแมลงค่ะเชื้อราเราก็ใส่เป็นบางรอบหนูก็เลือกเอาไม่จำเป็นต้องใส่ทุกรอบเพราะว่ามันก็มีตัวนี้ที่ช่วยยับยั้งเชื้อราอยู่ด้วย
อืม อะไรฮะแล้วก็ไอตัวโอลิโกแซคคาไรด์เนี่ย
ค่ะ
มันเป็นผงเนี่ย
เป็นผงโอ้โหละลายง่ายมากค่ะอาจารย์
มันดียังไง ครับ
ใส่น้ำเข้าไปคือมันละลายเร็วมากเราแทบแบบนิดหน่อยหรือแทบไม่ต้องคนเลยใส่เข้าไปปุ๊บมันวิ่งจูดน้ำโอเคเลย
แล้วก็
คือ
มันรวมกับ
มันรวมกับเคมี
เคมีที่เราจะใช้ร่วมด้วย
ได้หมดไปด้วยกันได้
ตอนนี้ที่เราเห็นเนี่ยก็คือหมายความว่าช่วงทำดอกถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็ยังบำรุงวิธีการของเราเนี่ยใช้วิธีบำรุงยังไงครับหมายถึงว่าตัวเนี้ย
ถ้าต้นที่บำรุงอ่ะหนูก็มีการฉีดดินด้วยฉีดดินก็ใช้2อัตรา2ชุดเลยต่อน้ำพันลิตรฉีดดิน
อ๋อฉีดดิน
ค่ะแล้วส่วนในการทำใบอ่ะหนูก็ฉีดทุก 7-10 วัน
ครับ
เชือกฉีดพ่นทางใบแต่ใช้เพียงแค่ชุดเดียวต่อน้ำพันลิตรค่ะอาจารย์
ก็นี่ก็ถือว่าดูแล้วเป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกของเราทั้งใบทั้งอะไรโดยความรู้สึกของเราที่เห็นมา
ก็ถ้าใครที่เขาเห็นสวนนี้มาก่อนนะคะเขาก็จะบอกว่าแต่ก่อนนะสวนหนูไม่ได้เป็นแบบนี้แล้วพอมาเห็นก็คือแบบใบมันเขียวเข้มดีน่าอะไรเงี้ยหลายๆคนมาเห็นก็ถามค่ะว่าใช้อะไรอะไรเงี้ยก็แนะนำไปบ้าง
เนื่องจากหลายท่านก็กังวลใจว่าความเป็นสูตรใหม่นะครับแล้วหลายท่านก็กังวลใจว่าพอสูตรใหม่อ่ะใช้แบบเดิมไหมใช้เหมือนเดิมไหมหรือว่ามันแตกต่างอะไรกันบ้างครับลองบอกผมหน่อยเถอะ
ค่ะ สูตรใหม่เนี่ยมันก็ยิ่งง่ายเพราะมันละลายไว คือเพียงแค่ฉีกซองสองซองพกพาก็ง่ายค่ะอาจารย์
เลยครับผม
ค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเราแค่ฉีกซองแล้วก็ใส่ไปในน้ำผลิตมันก็ละลายง่าย
อ๋อ
ละลายเร็ว มันดีขึ้นนะคะอาจารย์ค่ะ
ดีขึ้นนะครับ และในส่วนของการที่บางคนเนี่ยเขาก็ให้ความสนใจว่าเวลาที่เราใช้สูตรใหม่เนี่ยนะครับเขาเนี่ยเราได้ไปบอกต่อและเห็นใครชื่นชอบยังไงบ้างครับ
หนูได้ไปแนะนำสวนลำไยนะคะสวนทุเรียนก็เขาก็ปกติแล้วเขาเริ่มติดใจตั้งแต่คู่แรกครั้งแรกของเราแล้วแล้วพอสู่พัฒนาใหม่เขาก็บอกโอเคมันใบใหญ่ใบเข้มใบเขียวขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็โอเคค่ะในส่วนของลำไยที่หนูไปแนะนำอ่ะถามเลยผิวเพราะมันสำคัญหลักสำคัญเลยคือผิวค่ะอาจารย์ก็หนูก็ถามกับลูกค้ากับถามสมาชิกว่าฉีดไปแล้วมันเป็นยังไงบ้างระหว่างเนี่ยตัวพัฒนาใหม่ผิวลำไย
อ๋อ หมายถึงผิวขอ งผลลำไย
ใช่ค่ะเขาก็บอกมันสว่างขึ้น
อ๋อครับ อ๋อ
มันนวลขึ้นมันสว่างขึ้นค่ะเขาจะพูดอย่างนี้
นี่ก็ถือว่าเราเพราะเราเซียนลำไย หัวใจยังไงก็ยังอยู่ที่ลำไยบางส่วนนะครับก็อยากจะประกาศบอกกัน
ใช่ ค่ะถ้าเป็นอย่างนี้คือมันเป็นลำไยที่ได้คุณภาพสีตรงตามการส่งออกเลยค่ะ
ครับนี่ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจแล้วสารปรับปรุงดินตราหญิงเกษตรได้ใช้ไหมครับ
ค่ะ สาร ได้ใช้ค่ะสาร
เป็นยังไงบ้าง
เพิ่งให้ใส่ไปเมื่อเร็วๆนี้เองก็พอใส่ไปแล้วเนี่ยดินหนูอ่ะดินตรงเนี้ยมันเป็นดินดานนะคะดินก้นสระอาจารย์
อ๋อที่ขุดก้นสระมาใช้
ใช่ ใช่ค่ะทีนี้หนูก็ใช้สารปรับปรุงดินตาหญิงเกษตรนี่แหละ
ครับ
แล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆบำรุงไปดินมันก็กลายเป็นจากที่ดินแข็งๆอาจารย์มันร่วนซุยขึ้น
ก็ล้วนขึ้นเลย
ใช่มันเหมือนดินมีชีวิตมีไส้เดือนมีอะไรอย่างเงี้ยหนูมีความรู้สึกมันเปลี่ยนมันโอเคอะค่ะ
ดูแล้ว โอ้นี่พี่น้องนักการเกษตรครับถ้าท่านได้ฟังได้เห็นนะครับได้สัมผัสกับความรู้สึกตรงนี้ของการใช้นวัตกรรมนะครับที่เรียกกันว่าสูตรใหม่ของเวอร์แพนนี่นะครับทุกท่านก็จะเห็นว่าน้องหนูนะครับสุภาพรเนี่ยได้ใช้ทั้งลำไยเธอก็อดไม่ได้บอกว่าลำไยเธอใช้แล้วเธอก็มาที่นี่ถือว่าเป็นมือใหม่สำหรับทุเรียน
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่ว่าเป็นมือดั้งเดิมของลำไยเธอบอกว่าทุกอย่างนะครับใช้นวัตกรรมใหม่ก็ทำให้เห็นดอกนะครับเห็นดอกครั้งแรกของเธอในต้น5ปีและขนาดต้น3ปีก็มีโผล่มาให้เห็นด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะมีผูไม่เห็น
ก็ถือว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรียกกันว่ามหัศจรรย์จริงๆ
ค่ะ
สำหรับนักการเกษตรยุคใหม่ที่ใช้ของใหม่นะครับสูตรใหม่ที่สำคัญครับความยั่งยืนตรงนี้จะอยู่คู่กับพี่น้องคนไทยทั่วประเทศ
น้องหนู
น้องหนูสุภาพรนะครับได้ให้ความกระจ่างในเรื่องของนวัตกรรมนะครับสามเกลอเวอร์แพนสูตรใหม่ที่สำคัญครับเมื่อมีของดีอย่างนี้หัวใจปรารถนาของเกษตรกรทั่วไทยก็มักจะมีผู้ที่นิยมครับลอกเลียนแบบ
อืม
เมื่อการลอกเลียนแบบก็หมายความว่าคุณก็หยิบนะครับจากความจริงเอาไปเป็นข้อเท็จของคุณเพื่อจะทำให้คนเข้าใจผิดเมื่อเกิดการเข้าใจผิดก็เกิดความเสียหายกับการเกษตรดังนั้นเมื่อความเสียหายการเกษตรเกษตรกรครับก็จะร้องห่มร้องไห้กันระทมทุกข์กับการใช้ของปลอมดังนั้นต้องระวังนะครับของแท้ของจริงก็ถือว่าเป็นของที่ทำให้ทุกท่านนั้นมีความยั่งยืนทางด้านการเกษตรวันนี้มิสเตอร์เกษตรยั่งยืนก็ต้องขอขอบพระคุณครับน้องหนูสุภาพรที่ให้ความกระจ่างในเรื่องของการใช้เวอร์แพนนะครับนวัตกรรมใหม่ทั้ง3ตัวนะครับโอกาสหน้าครับจะได้นำความรู้ ดีๆ สวนดีๆนะครับที่ใช้พลังของสามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ ไปช่วยในการทำให้ความยั่งยืนทางการเกษตรเพิ่มขึ้นครับ วันนี้เราทั้งสองลาไปก่อนครับ โอกาสหน้าเจอกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สามเกลอเวิลด์แพลนท์สูตรใหม่ ใช้ง่ายละลายไว เห็นผลทันใจ ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ไม่มีสารพิษตกค้าง